ไขข้อสงสัย น้องมิ้งโชห่วย คือใครหลังมีชื่อร่วมวงแชร์มรณะ แอมไซยาไนด์ กลายเป็นคดีที่สังคมจับตามมองมากในขณะนี้สำหรับคดีแอมไซยาไนด์หรือสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์ ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน หลังก่อเหตุวางยาไซยาไนด์ที่มีเหยื่อเสียชีวิต 15 ราย ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยโน้ตในมือถือระบุข้อความไว้ว่า ต้น 100,000 บาทส่งราย 5 วันทุกวันศุกร์ส่งมือละ 15,000 บาท เปียส่งดอกให้เท้าแชร์อั้นดอกละ 4,000 เชื่อมโยงไปยังวงแชร์มรณะซึ่งมีคนเสียชีวิตไปแล้ว 3 คนได้แก่น้อยผัก นุ้ยตำรวจและครูออสส่วนน้องมิ้งโชห่วยยังไม่ปรากฏตัวซึ่งในโน้ตวงแชร์ดังกล่าว มีอยู่ 7 รายชื่อดังนี้ 1. เท้าจ้า แอม 2. พี่น้อยผัก เสียชีวิตแล้ว 3. พี่นุ้ยตำรวจ เสียชีวิตแล้ว 4. น้องแต้ว ปรากฏตัวแล้วพบรอดชีวิต 5. ครูออส เสียชีวิตแล้ว 6. น้องมิ้งโชห่วย ยังไม่ปรากฏตัว 7. ดอกจัน ดอกจัน ดอกจันล่าสุดทางเพจมูลนิธิวินวินได้ไขปมสงสัยวงแชร์มรณะกับบุคคลที่ยังคงเป็นปริศนาชื่อว่า น้องมิ้งโชห่วยโดยเปิดเผยแล้วน้องมิ้งโชห่วยคือใคร น้องมิ้งโชห่วยคือลูกสาวของคุณนนท์สามีของเจ๊น้อยผักที่คาดว่า เจ๊น้อยอาจลงเล่นสองมือในวงแชร์มรณะนี้แต่ใช้สองมือเพื่อลงมือต้นกับมือท้ายมากกว่าสิ่งที่เราตามหา ได้คลี่คลายแล้วกับน้องมิ้งโชห่วยวงแชร์มรณะโดยเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมาแอมสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์ได้โดนหมายจับเพิ่มอีก 4 หมายจับ ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ดังนี้ 1. สภ.ลูกแกจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 6 มกราคม 2564 นายสุรัตน์ บี ทรพับ เสียชีวิต ศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่ 291/2566 ลงวันที่ 1 พฤษภาคม 66 ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน 2. สภ.ชะอำจังหวัดเพชรบุรีวันที่ 15 สิงหาคม 65 นางจันรัตน์วงไกรศิลป์เสียชีวิต ศาลจังหวัดเพชรบุรีที่ 156/66 ลงวันที่ 1 พฤษภาคม 66 ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน 3. สภ.โพธาราม จังหวัดราชบุรี วันที่ 12 กันยายน 65 นางกนิกาตุลาเดชารักษ์ เสียชีวิต และทองที่ไถ่มาหายไปด้วย ศาลจังหวัดราชบุรีที่ 197/66 ลงวันที่ 1 พฤษภาคม 66 ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้การและลักทรัพย์ 4. สภ.เมืองกาญจนบุรีวันที่ 23 กันยายน 65 นางสาวการติมาแพรสะอาดภรรยารองผู้กำกับการรอดตาย ศาลจังหวัดกาญจนบุรีที่ 242/66 ลงวันที่ 1 พฤษภาคม 66 ข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน